สวัสดีครับ ผม Paul Nathasit นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในรายการ InsightDaily นะ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องทางรอดของบริษัทแกรมมี่นะครับ ที่จะต้องมีดีมากกว่าแค่ศิลปิน นะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นยุคโควิดนะ อะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับการออกไปพบปะผู้คนหรือการจัดอีเวนต์จัดการคอนเสิร์ตนะครับ ก็เป็นเรื่องยากนะครับ แล้วก็แกรมมี่เนี่ยก็อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ predicament เนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าโมเดลธุรกิจนะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทางรอดของแกรมมี่กันนะครับ ก็ข่าวนี้นะครับผมได้มาจากฐานเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ เป็นข่าวที่ผมอ่านแล้วเนี่ยผมรู้สึกโดนใจมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ จากค่ายแกรมมี่นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ แกรมมี่มาโดยตลอดนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าแกรมมี่ตอนนี้เนี่ยนะครับออกสินค้านะครับ โดยใช้ศิลปินดาราในสังกัดเนี่ยนะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะเป็นการเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ ในแต่ละแบรนด์ แล้วก็แบรนด์แรกที่แกรมมี่ส่งออกมาเนี่ยก็คือชื่อว่า แบรนด์ที่มีชื่อว่า aura-thai นะฮะออร่าที่แปลว่า ความสว่างฟุ้งฟิ้งนะครับ แล้วก็ไทยเนี่ยก็มาจากต่ายอรทัยนะครับ ก็ต้องการที่จะเจาะยอดขายตรงนะครับ ต้องการโกยยอดขาย ห้าร้อย ล้านบาทภายใน สาม ปีด้วยกัน แกรมมี่นะครับก็ส่งนะครับ Business Unit นะครับที่มีชื่อว่า จี เอ็ม เอ็ม Goods นะครับ Goods ที่แปลว่าสินค้านะครับ ผนึกกับแบรนด์แล้วก็ฐานแฟนคลับนะครับของนักร้องสาวนะครับ คุณต่ายอรทัยนะครับ เพื่อที่จะสานต่อ หนึ่งในเจ็ดกลยุทธ์นะครับ บันไดในการรุกธุรกิจขายตรงนะครับ เพื่อ อ่าเปิดแบรนด์ aura-thai นะครับ แล้วก็ภายใน สาม ปีเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะไปให้ถึง ห้าร้อย ล้านบาท ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับ โดยที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจ จี เอ็ม เอ็ม Music นะครับ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy มหาชนจำกัดเนี่ย คุณภาวิทย์นะครับ จิตรกรเนี่ยก็บอกว่าหลังจากที่โควิด หลังจากที่มีนโยบายนะครับ ในการที่จะสร้างสร้างธุรกิจใหม่นะครับ หาแหล่งรายได้ใหม่เนี่ยจากการ จากในจากจุดแข็งที่มีอยู่ในเครือธุรกิจของตัวเองเนี่ยก็เลยเปิดตัวนะครับ จี เอ็ม เอ็ม Goods นะเป็นหน่วยงานธุรกิจขายตรงนะครับเพื่อที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของศิลปินนะใช้วงเล็บคำนี้เอาไว้เลยนะครับว่าเป็นของศิลปินแบรนด์ต่างๆเหล่านี้สร้างขึ้นมา เพื่อให้ศิลปินคนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับแล้วก็เพื่อให้ได้แฟนคลับ ได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพนะแล้วก็ บางคนเนี่ยถ้าเกิดใช้จนชอบนะครับก็สามารถที่จะนำสินค้าเหล่านั้นเนี่ยไปเป็นรายได้เสริม นะครับในฐานะที่เป็นผู้ใช้เป็นผู้ซื้อแล้วก็เป็นผู้ขายได้โดยตรงนะก็ต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่เล่นกับฐานแฟนคลับโดยตรงๆนะครับ แล้วก็ จุดแข็งของบริษัทนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะก็ต้องบอกว่า จี เอ็ม เอ็ม Goods นะครับก็เป็นผู้นำทางด้านคอนเทนต์ละกันก็เป็น Media Marketing Solution นะครับก็คือว่า เป็นคนที่โปรโมทละกันก็โปรโมทศิลปินโปรโมทสินค้าก็ต้องบอกว่ามีแพลตฟอร์มในมือ นะครับสามารถเข้าถึงคนได้จำนวนมากข้อที่สองเนี่ยก็คือมีแผนนะครับทางธุรกิจรองรับนะครับไม่ว่าไม่ว่าสินอ่าแล้วก็มีศิลปินที่หลากหลายนะก็มีทุกอย่างมีทุกแบบนะครับแล้วก็มีการวางแผนกลยุทธ์ทุกอย่างให้นะครับอันที่สามเนี่ยมี Big Data ของฐานแฟนคลับจำนวนมากก็ต้องบอกว่าผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารนะครับของทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนี่ยก็ต้องบอกว่าข้อมูล Big Data นะครับในการที่จะเจาะกลุ่มนะในการทำคอนเสิร์ตหนึ่งครั้งเนี่ยเขารู้หมดเลยนะครับว่าคอนเสิร์ตประเภทไหนจะขายใครนะครับเพราะว่ามี ฐาน Database เนี่ยที่เก็บสะสมมาเป็นระยะเวลานานนะครับสามารถนำมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับถึงจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็วิเคราะห์ฐานแฟนคลับนะครับว่าแฟนคลับเนี่ยชอบสินค้า ประเภทไหนนะครับข้อที่สี่ก็คือ จี เอ็ม เอ็ม เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามี incentive plan นะครับที่สูงกว่านะครับแบบจับต้องได้เป็นรูปธรรมช่วยทำให้ตัวแทนขายเนี่ยสามารถยึดรายได้นะครับเป็นเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับหรือว่าสามารถสร้างเป็นอาชีพหลักก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือได้ร่วมมือกับโรงโรงโรงงานชั้นนำนะก็สินค้าก็ได้รับการรับรองและการก็เชื่อถือได้ก็ต้องบอกว่า พวกแบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ยก็ของปลอมก็มีเยอะนะครับก็ใบอย.ใบ เอฟ ดี เอ อะไรบางทีเนี่ยก็ก๊อปก๊อปปลอมๆกันมาแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นแกรมมี่นะก็ได้รับความน่าเชื่อถือแน่นอนและแกรมมี่ก็ไม่ทำอะไรซี้ซั้วนี่ก็จะเป็นเครื่องการันตีที่ทำให้คนที่อยากจะซื้อสินค้าใช้อยากจะมาเป็นตัวแทนในแบรนด์ต่างๆที่ต่อไปแกรมมี่จะออกมาเนี่ยก็สามารถเชื่อมั่นการันตีได้เลยนะครับข้อที่หกเนี่ยก็คือแกรมมี่เนี่ยก็ลงทุนในการโฆษณานะครับสินค้าศิลปิน ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแกรมมี่เนี่ยก็โปรโมทศิลปินอยู่แล้วและในขณะเดียวกันแทนที่จะโปรโมทสินค้าตัวอื่นนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ก็สู้สร้างสินค้าขึ้นมาเองดีกว่าเพื่อให้ ตัวศิลปินโปรโมทผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ได้กำไรได้ margin มากกว่าก็ต้องบอกว่ายิงนกใช้ใช้ ใช้ budget นะครับเป็นเหมือนยิงนกครั้งเดียวนะครับได้นกสองตัวยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือยิง ad นะฮะยิงโฆษณาเพื่อโปรโมทศิลปินและก็โปรโมท โอ อี เอ็ม แบรนด์นะครับสินค้าในเครือของตัวเองได้ด้วย นะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับก็ต้องบอกว่ามีหลักสูตรการขายสินค้าทั้งเป็นคอร์สออนไลน์นะครับแล้วก็เป็น on ground เพื่อให้ตัวแทนเนี่ยสามารถได้พัฒนาตัวเองมีความรู้ทั้งด้านการขายการทำแบรนด์นะครับการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายแล้วก็ยั่งยืนอันนี้ต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ผมเห็นว่าแกรมมี่เนี่ย นะควรจะเอ่อเรียกผมเข้าไปช่วยงานนะในเรื่องของการทำการตลาดนะครับการทำ marketing plan สอนอะไรพวกนี้นะครับให้กับตัวแทนนะยินดีเป็นอย่างยิ่งถ้าได้รับเชิญนะครับ ข้อที่แปดนะครับก็ต้องบอกว่าทาง จี เอ็ม เอ็ม ก็ได้คัดสรรทีมงานที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยุคธุรกิจในปัจจุบันนะก็ต้องการวางแผนเป้าหมายนะครับ ที่จะมีตัวแทนจำหน่ายอย่างน้อย เก้าพัน คนในปีที่หนึ่งนะอันนี้ผมบอกเลยเลยว่ามีความเป็นไปได้มากนะครับจริงๆหมื่นคนก็ได้นะแต่เขียน เก้าพัน น่าจะเลขสวยนะครับแล้วก็อยากจะขยายไปสู่ สองหมื่นห้าพัน คนภายในระยะเวลาสามปีมียอดขั้นต่ำอย่างน้อยห้าร้อยล้านบาทนะก็ต้องบอกว่าผมว่าแค่แบรนด์ aura-thai เนี่ยก็ไปได้แน่นอนจริงๆครับผมดูตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าทาง จี เอ็ม เอ็ม เนี่ยน่าจะ ประเมินแบบไม่เขาเรียกอะไรนะแบบ conservative นะแบบ conservative ซึ่งผมมองว่าตัวแบรนด์ของคุณต่ายอรทัยนะแล้วก็แกรมมี่เองเนี่ยผมว่ามีพลังในการผลักดันเยอะมากนะครับแล้วก็เลือกศิลปินมาได้เหมาะนะครับกับกับเขาเรียกว่าอะไรนะกับช่วงสภาวะในเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับเจาะตลาดฐานลูกค้าทั่วประเทศนะอันนี้ดีมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าทีมงานแกรมมี่เนี่ยมือ professional จริงๆนะก็แบรนด์อรทัยเนี่ยก็เป็นสกินแคร์แบรนด์แรกนะครับจากราชินีลูกทุ่งนะคุณต่ายอรทัยดาบคำ ก็ วิเคราะห์กันออกมาแล้วนะครับก็บอกว่ากลุ่มคุณต่ายอรทัยเนี่ยก็มีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะครับมีระดับ engagement หรือระดับความผูกพันเนี่ยเยอะมาก เป็นระดับที่สูงที่สุดหนึ่งในห้าของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เลยด้วยกันเพราะนั้นแล้วเนี่ยแม้กระทั่ง จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนี่ยจะนำศิลปินมาไฮไลท์เพื่อที่จะสร้างแบรนด์เนี่ยก็ เลือกเฉพาะศิลปินที่มีความผูกพันสูงนะกับแบรนด์ต่างๆถ้าเกิดว่าเจ้าถ้าเกิดว่าตัวศิลปินแล้วพูดอะไรแล้วเนี่ยคนที่เหลือเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะครับก็จะเปิดใจได้ง่ายนะครับแล้วก็เราก็ตามศิลปินอยู่แล้วนะครับซื้อไปใช้ไปขายไปโอ้ยดีจะตายนะครับก็ต้องบอกว่าหมากเกมนี้นะแกรมมี่ก็เดินได้คมคายเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่า จะเขาเรียกว่าตามหลังคู่แข่งมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่าง อาร์ เอส เนี่ยก็มีการปรับตัวไปแล้วต้อง สี่ห้า ปีก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวเกมนี้นะครับก็ผมบอกเลยว่าก็ผลประโยชน์ตกอยู่กับผู้บริโภคส่วนการแข่งขันก็ดูเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าสินค้าบริษัทที่เป็น เอฟ เอ็ม ซี จี แต่เก่าแต่ก่อนอย่าง Unilever พี แอนด์ จี Johnson แอนด์ Johnson นะครับแบรนด์เหล่านี้เนี่ยก็ต้องได้ผลกระทบแน่นอนเพราะว่าอะไรครับศิลปินออกมาสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วแน่นอนนะคนต่างจังหวัดคนที่ชื่นชอบศิลปินเนี่ยเขาก็จะใช้ยอดขายก็จะลดลงเพราะนั้นครั้งนี้ก็เป็นศึกยักษ์ชนยักษ์นะครับแต่ยักษ์ตนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีฐาน ฐานข้อมูลฐานความรู้ฐานการตลาดเนี่ยเทียบเท่ากับบริษัทข้ามชาติแต่ก็บอกได้เลยว่าเป็นบริษัท local ที่ถือศิลปินในมือถือ media ในมือนะครับแล้วก็ลงมาทำ product เองผมว่าเกมครั้งนี้น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เชื่อว่าวันนี้นะครับทุกคนน่าจะได้รับความรู้ดีๆนะครับจากข่าวที่ผมเลือกมาอ่านนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันให้ฟังนะครับแล้วก็ช่วยให้พวกเราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับในทุกๆวันนะครับสำหรับการทำการตลาดเพราะนั้นแกรมมี่เขารู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าขายอะไรครั้งนี้คือขาย loyalty ขายความภักดีนะครับของคนที่เป็นชอบศิลปินนะครับเวลาเราทำธุรกิจเรารู้ไหม ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับที่จะใช้เป็นจุดขายและนำไป leverage นะครับหรือว่านำไปใช้ประโยชน์มันให้ดีมากยิ่งขึ้นในระยะเวลาที่สั้นลงนะครับวันนี้ผม Paul Nathasit นะครับก็ขอลาไปก่อนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม อย่าลืมกด see first นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ว่าทำยังไงให้ทีมบริหารของเราเนี่ย โฟกัสเป้าหมายความสำเร็จเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยธุรกิจจะสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมองที่โฟกัสก็คือจุดมุ่งหมายเดียวกัน ด้วยความที่เราบริหารหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งมันก็หลุดโฟกัสเหมือนกัน แล้วทุกอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ control คนเดียวได้เพราะเราก็ต้องมีทีมบริหาร พอมาเรียนเรื่อง WealthDynamics เราได้รู้ว่าโอเค อันดับแรกต้องรู้จักตัวเราเองก่อน พอหลังจากที่เรารู้ตัวเองเสร็จ วิธีการที่เราเริ่มเปลี่ยนละ เราก็จะมองว่าโอเค แต่ละคนก็เก่งด้านไหนถนัดด้านไหน เขาตรงกับงานที่เขาทำไหม เราก็สามารถที่จะใช้ภาษาในการสื่อสารได้เข้าใจง่ายมากขึ้น ถ้าจะบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่สำคัญที่สุดคือต้องรู้จักตัวเอง รบกี่ครั้งเราก็ชนะในทุกครั้งค่ะ